ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อากาสิเมอากาสิเม ยาติตาสหายเม เปตานังทักขินังทัตตา อุเทกตะมนุสรานิติ ลำดับต่อไปนี้ อาตมาภาพ ในนามของพระสงฆ์ จะได้กล่าวธรรมกถา เพื่อเป็นการฉลองศรัทธาของพี่น้องเจ้าบ้านที่ได้มาเป็นเจ้าภาพ การเทศน์การธรรมการสวด ในงานบำเพ็ญกุศล เพื่ออุทิศส่วนกุศลก็คือ หลวงปู่ด้วงของเฮาที่เพิ่นได้ มรณภาพไปแล้ว เมื่อวันที่สิบห้า อาตมาภาพเองก็ในฐานะเป็นคนบ้านปานคนหนึ่งเหมือนกัน ก็ได้ รู้สึก ถึงความขอบคุณ ระลึกถึงคุณของหลวงปู่ด้วง ที่ได้มาเป็นเพื่อนบาบาตานบ้านปาน เพราะฉะนั้น บ้านปานส่วนหนึ่งก็ไปปฏิบัติธรรมอยู่พุ่น สี่สิบห้าสิบคน ก็ได้ทำพิธีถวาย ข้าว ผู้เจ้าตอนกันผู้เจ้าก่อนกินข้าวก็ ทำพิธีถวายข้าวเป็นตอน ก่อนฉันก็ทำพิธีถวายข้าวอุทิศส่วนกุศลคือเปิ้น อยู่ดูกันกิน ทรัพยากรในโลกนี้มันก็ลอยหลอไป ต้นน้ำลำธารภูเขาเหล่ากาป่าไม้มันก็ลอยหลอไป โลกมันขาดความสมดุลมันหมุนเร็วขึ้น เมื่อขาดความสมดุลหมุนเร็วขึ้น คนที่อยู่ในโลกนี้ก็บ่อยู่ดีสบาย โรคมะเร็งเขาบ่เคยมีในสมัยก่อนก็มี โรคความดันโรคเบาหวานโรคตับในสมัยก่อน มามาก็ยังตันอยู่สมัยนั้นสามสิบสี่สิบปีมาแล้วแต่ยังบ่มีผู้จักโรคสมัยนั้นโรคโคงโรคย้ำโรคกระเพาะโรคมากโรคปอดแต่เดี๋ยวนี้เป็นโรคสปา เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปมันหมุนไปคนมันหนักขึ้น โลกมันก็หนักขึ้น ดังนั้น การนับถือพุทธศาสนาของเรา ต้องมีส่วนช่วย ส่วนช่วยให้โรคภัยไข้เจ็บน้อยลง โรคคำว่าโรค โรคมันใกล้กันคำว่าโรครอเรือหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บ คำว่าโลกรอลิง หมายถึงโลกที่เราอยู่นี่ นะทีนี้เราเกิดมาแล้วถ้าบ่อยู่ดีสบายมันก็ขาดทุน เพราะกำเนิดของโรคภัยไข้เจ็บมันมาจากใจของเรา ถ้าใจของเราดี ร่างกายมันก็ดี ถ้าใจเราบ่ดีร่างกายก็บ่ดีเป็นโรคภัยไข้เจ็บเป็นสปะ เพราะฉะนั้นอาตมาในนามของพระสงฆ์บวชมาแล้วก็อยู่นี่แต่ก่อนศาลาหลังเก่า ก็เป็นเณรอยู่นี่นะสมัยอายุสิบหก บวชแล้วก็ตกหัวเน่า เพื่ออยากรักษาโรคตั้งใจ เราได้ภาวนาในสมัยนั้น นะเมื่อภาวนาแล้วใจมันก็สบายใจมันสงบ ใจสงบมันก็มีความสุข มีความสุขมันก็ช่วยเหลือคนอื่น เพราะฉะนั้น การนับถือพุทธศาสนาคือการทำจิตให้สงบ จิตสงบได้ชั่วชาติหนึ่งภาพหูจมูกและลิ้นเปิดก็ว่ามีอานิสงส์หนัก แต่ ถ้าอันนี้บอกพอ อาตมาเนี่ยมันนี่ สาวกว่าปีแล้วก็ยังบอกพอเนี่ยต้องใจเนี่ย เพราะอย่างเพราะว่าจิตของเขาเนี่ยมันคิดตลอด เมื่อมันคิดมันก็ฮ้อน มันคิดด้วยความโลภก็ฮ้อนด้วยความโลภคิดด้วยความโกรธมันก็ฮ้อนด้วยความโกรธคิดด้วยความหลงมันก็ฮ้อนด้วยความหลง เปิ้นก็เลยบอกไฟ ไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะเผาไหม้จิตของเขา ตลอดเวลา เมื่อมันเผาไหม้จิตของเขาตลอดเวลาจิตของเขาก็ดีของให้ของ ทุกข์ของสุขของอยู่จะมันดับบ่ได้ นอกจากธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วอาตมาได้ ไปฝึกฝนอบรมปฏิบัติแบบนี้มาก็ได้เผยแผ่ไปทั่วโดยเฉพาะทางภาคอีสาน เมื่อเจ็ดแปดปีมานี้เขานิมนต์ขึ้นมาบ้านเขาก็มาอบรมอยู่บ้านเขา แต่ว่าบ้านในบ้านเขาบอกใครได้ยากกำลังหามายากที่นี่ กำลังหามีโอกาสที่นี่ก็ก้าวว่าจะขึ้นไปกันทุกคน การไปอบรมนี่ผมจะไปอบรมเรื่องจิต ภาวนากัน อบรมเรื่องธรรมะหากินเรื่องการเกษตรเรื่องการซื้อการขายการปลูกการฝัง อบรมเรื่องนี้ด้วย ผมจะอบรมไปนั่งรับตาภาวนาอย่างเดียว เพราะฉะนั้นแต่ละรุ่นที่ไปก็มา แล้วต้องมี อาชีพมีความคิดสร้างสรรค์ขึ้นดีกว่าเก่ามีการพัฒนาขึ้นดีกว่าเก่า นะด้วยความร่วมมือของผู้ใหญ่ของเขาผู้ใหญ่ดาวของผู้ใหญ่นิดของผู้ใหญ่กิ้งของท่านสจ เปิดสนับสนุนกันไป มามีหน้าที่ในการดูแลอบรม ทำวัดเจ้าทำวัดแดงปฏิบัติกันตั้งแต่ตีสี่ถึงสามทุ่มถึงวัด นะ เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้ไปอบรมมาแล้วนี่กลับมาอย่างสุขภาพจิตจะดีกว่าเก่า สุขภาพกายก็จะดีกว่าเก่า ถ้าใครเราไปบวชเจ็ดวันนี่นะ เจ็ดวันนี้ ที่หมู่บ้านเราไปปฏิบัตินี่ ตลอด ตั้งแต่ตีสี่ถึงสามทุ่มนี่เก่งเข้มกว่าเรามาสิบปีสามปี ถ้าไปผมไป ไปแล้วม่วนนะปฏิบัติจะทุกข์ใจกับม่วน พ่ออย่างพ่อด้วยอำนาจของบุญกุศล นะด้วยอำนาจของบุญกุศล ดังนั้นก็เลยว่ามา ตกลงกันว่าผู้ใหญ่บ้านเขาไปที่นี่เพื่อจะสร้างบ้านแปลงเมืองของเขา ก็ต้องสร้างจิตใจ อย่าสร้างคนต้องเตรียมจิตใจ นะถ้าบ่สร้างใจคนเดียวกันเนี่ย มันสร้างไปบ่ได้ใจคนเนี่ยมันคิด ประกอบด้วยความโลภความโกรธความโกรธความหลงตลอด มันมีแต่ความโลภความโกรธความหลงครอบงำแล้วมันพัฒนาอย่างเกิดขึ้น ดึงกันไปก็ดึงกันมาเยื่องกันไปก็เยื่องกันมามันบ่มีไผฟังอย่าง เพราะเขาไม่ได้พัฒนา เพราะฉะนั้นด้วยความพร้อมใจของผู้ใหญ่บ้านทั้งสามนี้เปิดหันความสำคัญเรื่องนี้ก็เลยชวนลูกบ้านไปพัฒนากัน แต่ว่า ในวันไปเราก็ตั้งใจกันไปออกหมู่บ้านในสามสิบสี่สิบคนแต่ก็มีเหตุอุบัติเหตุเกิดขึ้น ลูกปู่ดวงเขาก็มาตายลงก็เลยวัดไปเกินแต่ว่าเกินหนึ่งตัวพูดไปเดือนหน้านะเออผมเป็นยังว่า ก็ต้องยืดไปเดือนหนึ่งแทนที่มันจะสี่เดือนแล้วกลายเป็นห้าเดือน พอไปเดือนหน้าก็วัดถึง เป็นหกเดือน เดือนต่อไปวัดถึงครับเจ็ดเดือนไปเรื่อยๆเดือน ถ้าวัดไปเรื่อยๆก็ปีนึงโอ้ถ้าบอกครบไม่ได้หรอสนาม ไปกลับไป เพราะฉะนั้นอันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนของเขา ครูโรงเรียนของเขา นักเรียนของเขาลูกหลานของเขา ต้องไป พ่ออย่างพ่อเป็นการพัฒนาที่ถูกรักพัฒนาจิต พ่อไปเดียวทั่วโลกเนี่ยเขาจะพัฒนาต้องพัฒนาจิตก่อน ถ้าบอกพัฒนาจิตใจก็มันดี ก็เหมือนกับเอาแก้วเนี่ย ไปตักหิน แก้วมันเปื้อนอยู่เนี่ยไปตักหินได้ยังมันเปื้อน เปื้อนที่จมเนี่ยไปใส่หินได้ยังก็ต้องไปล้างก่อน ล้างก็ตักหินได้ เขาเหมือนกันเขาจะนำสิ่งดีๆงามๆมาสู่บ้าน นำความเจริญมาสู่บ้านถ้าจิตใจของเรามันยังลกลุงลัง อยู่เนี่ยมันพัฒนาไปผู้ใดถึงพัฒนาไปมันกับคุณกับมัวมันก็เจริญ บ้านเขาเกี่ยวกับที่ว่าพัฒนาพัฒนามากี่ปีแล้ว พัฒนาแล้วดีขึ้นก่อน พัฒนาแล้วได้อยู่บ้านอยู่ช่องกันก็ พัฒนาแล้วบ้านเมืองมันเจริญมันก็คนปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บบ่ก็บ่มีเพราะอย่างเพราะว่าใจของเขามันบ่ได้พัฒนา พัฒนาไปขนาดใดมันก็ไปบ่รอดเพราะใจเขามันยังโลภยังโกรธยังหลงอยู่ นะดังนั้นอาตมา ในฐานะเป็นคนอยู่บ้านนี้เมืองนี้ ก็อยากจะตอบแทนบุญคุณ ข้าวน้ำปลาอาหาร ที่ได้อาศัยให้มาสิบกว่าปี อย่างน้อยสิบหกปี อยู่บ้านในบ้านนี่นะ เนื้อหนังมังสาตะนึงตะเดียว ได้มาจากบ้านในบ้าน เมื่อมันได้มาแล้วก็อยากจะตอบแทนบุญคุณ ก็ตอบแทนบุญคุณด้วยกัน มืออย่างอื่นกับบ่เจ้าคือธรรมะ เราธรรมะคือ เอาธรรมะคือจะได้ เอายืมมือมัน พักมันป่านี่ก็บ่ได้ ก็ต้องพักไปอบรม เพราะฉะนั้นเราก็เลยตั้งใจว่าปีนี้เป็นปีที่บ้านเราได้สร้างบ้านสร้างเมืองใหม่ ผู้ใหญ่บ้านแถวนั้นก็จะได้เบาอกเบาใจ ในเมื่อหมู่บ้านได้รับการพัฒนาแล้ว ดังนั้นเองก็เลยอาตมาภาพ ก็เลยตั้งใจที่จะสละ ความ สุขส่วนตัวเนี่ยได้มาทำงานอันนี้บ้านกับบ้านของเขา ทุกบ้านทุกญาติโยมจะได้กับของไป ก็อย่างไปก็มาแล้วมันจะดีขึ้น มีอาชีพทำ จิตใจดี จิตดีขึ้น นะไม่แรงไม่แรงนี่ก็มาอบรมเรื่องเกษตรนะ ที่วัดวันก่อนพูดกับอบรมเรื่องทำปุ๋ย วันต่อไปอบรมเรื่องการปลูกการฟังต่างๆตอนแรกตอนกลางวันก็ปฏิบัติภาวนา ทุกรุ่นถ้าคนใดบอกไปบ่ ต้องไปศึกษายิ่งที่ว่าญาติโยมบ่มีเข้ากินบ่มีเงินใจบ่ไปไปบ่ได้เนี่ยยิ่งตกใจนะยิ่งบ่ก้าวหน้าเอาไปอบรมที่ธรรมะเนี่ยก็จะว่าไปอบรมธรรมะก็ได้อบรมเรื่องการทำมาหากินเรื่องปลูกเรื่องฟังเรื่องความค้าขายขายมือ เอาไปอบรมเรื่องอาชีพเขาด้วยมาวันนี้บ้านต่อก็มีแหละ ต่อหินย้อยบ้านม่วง บ้านอย่างไร บ้านน้ำพอกก็น้ำพอกน้ำพอก น้ำพอกแหละอยู่ตรงไหน เออน้ำพอก เราก็เนาะ มาจากไหน ก็ขอบอกขอบอกคุณเด้อบอกคุณที่นี่มันจะเรียนไรเนี่ยบอกคุณมีโอกาสไปอบรม ไปฝึกปฏิบัติ ไปปลุกเสก เอาคนเนี่ยไปปลุกเสกคือมันคาม เอาไปปลุกเสกพระปลุกเสกลูกปลุกเสกเหรียญปลุกเสกหินปลุกเสกดินปลุกเสกทรายมันก็จะคาม ปลุกเสกคนเนี่ยถ้าปลุกเสกแล้วเนี่ย มันยิงกับบอกเข้าฟันกับบอกยิงกับบอกฟันกับบอกเข้าปลุกเสกคนเป็นพระ นะเสียงคนเขาบอกคนเนี่ยมัน มันคนคนเอาคนมันแปลว่าคนคนกับหลายอย่างผีของเปรตของยักษ์ของเทวดาของพระของอินของโค้งของโยมบาลของยักษ์เปรต คนก็อยู่นั่นนะแล้วแต่อันดับยืนขึ้นมามันเกิดเปรตมันขึ้นมาคืออยากได้ของเขาหลักของเขาของเรื่องเขา มันเกิดมันผีขึ้นมามันก็รอของเขาล้มเขาไหลของเขา บางทีเทวดามันขึ้นมามันก็จะทำบุญกินทานรักษาศีลแล้วแต่อันดับยืนขึ้นมา คนกันแล้วนะ เหมือนกับเขาคนคนแก่เนี่ยคนเคยแก่อยู่นะ แล้วแต่ตีนขึ้นมาหรือพักขึ้นมาจี้ขึ้นมาหรือบ่ายขึ้นมากันตัดอย่างนั้นนะคนเขาบอกคนเนี่ยมาจากเขาบอกคน คนกันไปคนกันมาวัดมันผู้อย่างว่าคิดอย่างว่าคิดสบาย เดี๋ยวคิดดีเดี๋ยวคิดให้เดี๋ยวคิดถูกเดี๋ยวคิดผิดเดี๋ยวคิดอ่าเป็น ข้าเดี๋ยวคิดเป็นบ้าเดี๋ยวคิดเป็นผู้ร้ายเดี๋ยวคิดเป็นขโมยเดี๋ยวคิดเป็นผู้หญิงเดี๋ยวคิดเป็นคิดไปคิดมาเดี๋ยวเขาบอกคนมวน ตั้งแต่ตีสี่ตีสาม เมื่อกี้เราถามเมย์เขา เมย์เขาคนนั้นขันคนให้ดื้อว่ายังงงนี่นะ โมโหเทศจอยดีนะเราตายขี้หู ก็ไป ก็ไป ช่วงนี้ฝนตกมาแล้วเป็นหวัดไอนะ เป็นหวัดไอกัน เพราะฉะนั้น ตุลุงบอกว่าเดี๋ยวอู้มันเด้อ กี่กับบอกกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยว่าวันนี้มันเกิดทำรายการนะก็ขอเชิญชวน บอกให้ออกบ้านบอกบ้านเขา คือได้ ตั้งใจไปอบรมภาวนา ไปอบรมนี่จะอบรมแต่ธรรมะเดี๋ยวนี้นะอบรมการเกษตรการทำปุ๋ยการปลูกการฝังการกล้าการขายจะได้อย่างนี้ เอาวิทยากรข้างนอกมาช่วย เพราะฉะนั้นก็ขอคือ เราทั้งหลาย ที่ได้มาร่วม บุญร่วมกุศล กับหลวงปู่ดวงของเขา ก็ขอให้มีอายุ มั่นขวัญยืนมีโอกาสได้ปฏิบัติภาวนา ขอให้มีจิตใจสบายจิตใจเป็นสุขด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ